เธอมาเพื่อฆ่า ประพันธ์โดย คนแซ่หว่อง บทที่สอง พรานหาญผู้ผ่านอะไรมาตั้งมากมายในชีวิต ถ้าหากไม่นับการเป็นพรานป่า ก็คือการเป็นกลุ่มกองทัพมด ลำเลียงของตามคำสั่ง ผ่านการปะทะมาหลายครั้ง รอดชีวิตมาได้ เพราะประสบการณ์ส่วนตัว โดยเฉพาะในพื้นที่ป่า แต่ครั้งนี้ต้องนับว่าเป็นสถานการณ์เหลือเชื่อ ตรงกันข้าม เขาตกอยู่ในสถานะเลวร้ายที่สุดในชีวิต จากการกระทำของผู้หญิงตัวคนเดียวด้วย นี่มันอะไรกัน แต่ถึงจะมีเครื่องหมายคำถามผุดขึ้นมาในหัวมากมาย พรานหาญก็ไม่มีทางหลีกเลี่ยง จำเป็นต้องปฏิบัติตามคำสั่งของเธอ เพียงเพราะต้องการเอาตัวรอดไว้ก่อน ชีวิตคนอื่นๆช่างมัน
บ้านหลังนี้ก็เกี่ยวข้องเหมือนกัน
พรานหาญหยุดอยู่ที่บ้านหลังถัดไป เรียกออกมา
แล้วถ้าเขาไม่ยอมออกมาล่ะ
ถ้าไม่ออกมา หนูก็จะเข้าไปเอง พรานหาญถึงกับกลืนน้ำลายอีกครั้ง จำเป็นต้องทำตามคำสั่งของหญิงสาว ด้วยการเรียกให้คนในบ้านออกมา สิ้นเสียงเรียกของพรานหาญ ชายร่างท้วมคาดไฟฉายที่หน้าผาก ก้าวออกมาจากในบ้าน พร้อมกับถือปืนยาวอยู่ในมือ
เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าพี่หาน มีเสียงปืน มีเสียงคนร้อง นิดหน่อย มาคุยกันหน่อยสิวะ
แสงจากไฟฉายคาดหัวของชายเจ้าของบ้าน สาดเข้าหาร่างของพรานหาญกับหญิงสาว ชายร่างท้วมชะงักนิดนึง แต่ด้วยความที่เป็นเพียงผู้หญิงจึงไม่ได้มีอะไรน่ากลัว เมื่อเข้ามาใกล้ หญิงสาวก็ขยับตัวก้าวเข้าไปหา พี่ พี่จำหนูได้หรือเปล่า เอาไฟส่องหน้าหนูให้ชัดๆสิคะ ลำแสงจากไฟฉายสาดเข้าหาใบหน้าของหญิงสาว
อะไรกันเนี่ย
จำหนูได้ใช่ไหมคะ
เออ
ตอบสิคะพี่ว่าจำได้หรือเปล่า เมื่อสี่ปีที่แล้วน่ะเกิดอะไรขึ้น
ถ้าเป็นคนเดียวกัน ก็ไม่อยากจะเชื่อว่าจะรอด เพราะโดนเข้าไปขนาดนั้น ผู้ชายน่ะไม่รู้กี่คนต่อกี่คน
แล้วพี่น่ะทำอะไรกับหนูด้วยไหม
จะถามทำไมล่ะ
หนูก็แค่อยากจะรู้ สถานการณ์ตึงเครียดขึ้นมาทันที โดยเฉพาะกับพรานหาญที่ได้เห็นเรื่องเหลือเชื่อต่อหน้าต่อตามาก่อนหน้านี้
เออ ยอมรับว่าทำแต่
ถ้าอย่างนั้น พี่ก็ไม่ควรจะอยู่
ฮะ อะไรนะ
ชายร่างท้วมมีสัญชาตญาณนักสู้ อีกทั้งมีปืนสภาพพร้อมใช้อยู่ในมือ ดังนั้นเมื่อหญิงสาวหลุดปากออกมาแบบนี้ก็ไหวตัวทัน เพียงแต่ยังช้าไป เมื่อเทียบกับคนที่ผ่านการฝึกฝนมาอย่างโชกโชนแบบเธอ คนนี้ไม่ได้โดนปืน แต่ถูกเสียบเข้าด้วยมีดปลายแหลม ปักลึกเข้าไปมิดด้าม ตำแหน่งใต้คาง มันเป็นภาพอันน่าสยดสยองที่สุด แม้แต่พรานหาญเองก็ถึงกับตกตะลึง ร่างท้วมถูกยันออกไปหงายหลังโครม แต่ยังดิ้นพรวด มีเสียงเล็ดลอดออกมา แต่เป็นเสียงที่ฟังไม่ได้ศัพท์ หญิงสาวดึงมีดออกมาปัดเช็ดเลือด ระหว่างนั้นเอง พรานหาญหมุนร่างแล้ววิ่งหนีเอาดื้อๆ ได้ยินเสียงตะโกนดังลั่น
ช่วยด้วย ช่วยกูด้วย
เสียงเอะอะของพรานหาญทำให้คนแต่ละหลังคาเรือนออกมาพร้อมกับอาวุธ เวลานี้อาจจะรู้กันหมดแล้วว่าเกิดอะไรขึ้น เพียงแต่ยังไม่แน่ใจว่าสาเหตุมาจากอะไร ที่แน่ๆมีคนตาย
พี่หานทางนี้ ยิงเลย มันกำลังตามหลังกูมา
เสียงร้อนรนของพรานหาญ
พี่จะให้ยิงใคร ผู้หญิงนั่งนั่น ใคร ใครกันพี่หาน
คนที่พรานหาญวิ่งเข้ามาพึ่ง ก็เป็นคนที่เคยก่อเหตุกับหญิงสาวเมื่อสี่ปีที่แล้วเช่นเดียวกัน หมู่บ้านยี่สิบกว่าหลังคา ไม่มีใครหน้าไหนไม่ร่วมกระทำเลว เพราะฉะนั้นถ้าหากจะมีคนตาย ก็ต้องตายกันหมดทั้งหมู่บ้าน ตามที่หญิงสาวลั่นวาจาเอาไว้
มัน มันกลับมา มัน มันคือใคร
ยังไม่เข้าใจ เพราะการเข้ามาของพรานหาญเป็นไปอย่างฉุกละหุก แต่ก็ไม่เห็นว่าจะมีใครตามมาแต่อย่างใด
จำเรื่องเมื่อสี่ปีที่แล้วได้ไหม ผู้หญิงคนนั้นย้อนกลับมาที่นี่
พรานหาญพยายามเล่ารวบรัดที่สุด
จำได้ แต่มันเป็นไปได้ยังไงอะพี่หาน มันเป็นไปแล้ว ถ้างั้นก็เอาไว้ไม่ได้ มันฆ่าพวกเราไปแล้วตั้งหลายคน
พรานหาญคำราม
กูไม่คิดเหมือนกันว่าจะต้องมาเจออะไรแบบนี้ มีใครบ้างครับพี่ที่ตายไป น้องชายกู ไอ้วันไอ้สิทธิ์ อีกหลายคน มันจะฆ่าทุกบ้าน
พรานหาญตอบลิ้นรัว
ก็ไม่เห็นมีใครตามมาเลยนะพี่
แสงไฟฉายสาดไล่ความมืดเพื่อค้นหา
ในบ้านของมึงมีปืนเหลือไหม ขอกูยืมหน่อย มีมี มีพี่ รอเดี๋ยว
ชายเจ้าของบ้านเข้าไปหยิบปืนลูกซองยาวกลับออกมา ส่งให้พรานหาร
เออ ขอบใจ ต้องล่าตัวมัน ไม่งั้นมันก็เก็บพวกเราทุกคนแน่
มีปืนอยู่ในมือของพรานหารแล้ว อารมณ์ความคับแค้นที่ถูกกดดันมาก่อนหน้านี้ก็พร้อมจะระเบิด
แล้วจะเริ่มต้นตรงไหนล่ะพี่หาน ตะโกนเตือนทุกคนว่าเกิดอะไรขึ้น ได้ครับพี่
บัดนี้สถานการณ์เปลี่ยนไปแล้ว คนในหมู่บ้านรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แสงไฟฉายคาดหัวสว่างวูบวาบมารวมตัวกัน พรานหารเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอีกครั้งคร่าวๆ แต่ได้ใจความครบถ้วน
กูเชื่อว่ามันยังไม่ได้หนีไปไหนไกล หาตัวมันให้เจอ ระวังตัวด้วย ฝีมือมันไม่เหมือนผู้หญิงทั่วๆไป กูรับรองได้ว่า ถ้าพวกมึงได้เห็นตอนที่มันฆ่า พวกมึงจะไม่มีใครกล้าพูดออกมาได้เลยว่า มันแค่ผู้หญิง
รูปการดังกล่าวเป็นเครื่องยืนยันได้อย่างชัดเจนว่า เมื่อสี่ปีที่แล้ว ผู้ชายในหมู่บ้านนี้ได้กระทำต่อหญิงสาวผู้นั้นจริงๆ เวลานี้ทุกคนเกิดอาการกระเฮี้ยนกระหือรือ ยิ่งได้เห็นหลายๆศพก่อนหน้านี้ด้วยตาของตัวเอง ก็กระตุ้นให้กลายเป็นความแค้น แต่ว่าภายหลังการค้นหาสักพักใหญ่ต่อมา ก็ยังคงไร้วี่แววของเธอ ไม่มีร่องรอยใดปรากฏ ความมืดกลายเป็นปัญหาใหญ่ พื้นที่รอบหมู่บ้านล้วนแล้วแต่เป็นป่า ก็กลายเป็นอีกปัญหาหนึ่งเหมือนกัน หลังจากนั้นก็กลายเป็นความกดดันให้กับทุกคนอย่างไม่น่าเชื่อ ผู้ชายทั้งหมู่บ้านล้วนแล้วแต่เป็นพรานป่า เพราะฉะนั้นแต่ละคนจึงมีทักษะส่วนตัว ยังไม่มีใครละความพยายาม ราตรีนี้ยังยาวนาน ด้วยความเป็นหมู่บ้านที่รายล้อมด้วยผืนป่า ความน่าสะพรึงซ่อนเร้น แม้ไม่มีเหตุการณ์เลวร้ายใดๆเกิดขึ้น สรรพเสียงของผืนไพรในยามค่ำคืน ยังคงมีอำนาจครอบงำ เริ่มมีคนแอบคิดว่า หญิงสาวผู้นั้นอาจจะไม่ใช่คน เพราะแทบไม่เหลือร่องรอยอะไรทิ้งเอาไว้ แต่ศพหลายศพที่เกิดขึ้น เพราะฝีมือของเธอก็ยังเป็นเครื่องยืนยันได้ว่า เธอเป็นเพียงคนธรรมดาที่มีฝีมือในการสังหารฉกาจฉกรรจ์ พรานหารย้อนกลับเข้าบ้าน เอาอาวุธปืน พร้อมเครื่องกระสุนที่มีอยู่ ข้างนอกเกิดอะไรขึ้นเหรอจ๊ะ เมียของพรานหารถาม สีหน้าของเธอกังวลอย่างเห็นได้ชัด หมู่บ้านกลางไพรไม่เคยมีเสียงปืนดังต่อเนื่องแบบนี้มานานแล้ว
ไม่มีอะไรมากหรอก อย่าออกไปข้างนอกก็แล้วกัน
พรานหารปลอบ พูดมาเถอะจ้ะพี่ว่าเกิดอะไรขึ้น ฉันจะได้ป้องกันตัวได้ยังไงเล่า พรานหารถอนใจยาว เหมือนยังไม่อยากบอกเล่า แต่สุดท้ายก็จำใจต้องพูดออกมาจนได้
ไอ้เหิมตายแล้ว
พรานหารเริ่มต้นเล่าเรื่องราวของน้องชาย แน่นอนที่สุดว่ามันเป็นเพียงความจริงเสี้ยวหนึ่งเท่านั้น ไม่ใช่ความจริงทั้งหมด คุณพระช่วย คนเป็นเมียหลุดปากอุทาน สีหน้าตื่นตระหนกกว่าเดิม มีเรื่องอะไรกันเหรอจ๊ะพี่
ยังไม่รู้สาเหตุแน่ แต่มือปืนยังวนเวียนอยู่ในหมู่บ้าน เอาเป็นว่ามันจะต้องเรียบร้อย พวกเราพร้อมใจกันปกป้องหมู่บ้านของเราอยู่แล้ว
ได้จ้ะพี่ พี่ก็ระวังตัวด้วยนะ
ขอบใจ พี่ไม่เป็นอะไรหรอก ขอให้เชื่อมือพี่
พรานหารเอ่ยด้วยน้ำเสียงเชื่อมั่นในตัวเอง ลึกๆแล้ว เขาก็รู้สึกไม่ได้แตกต่างจากทุกคนในหมู่บ้าน โดยเฉพาะกับการได้เห็นวิธีการลงมือของหญิงสาวผู้นั้น มีความเด็ดขาด ไม่มีลังเลแม้แต่นิดเดียว
พี่หาน พวกเราค้นหากันจนทั่วแล้วนะครับ มันน่าจะหนีไปแล้ว ไม่มีทาง มันไม่หนี แต่มันแค่รอจังหวะลงมือเท่านั้น ยังไงก็ต้องหาให้เจอ ไปกันเถอะ
พรานหารก้าวนำคนอื่นๆก้าวตาม ค่ำคืนเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้น เพราะฉะนั้นอีกยาวนานเหลือเกิน กว่าจะถึงวันใหม่ ความได้เปรียบของคนในหมู่บ้าน อาจจะมีจำนวนคนและอาวุธที่มากกว่าก็จริง แต่ความเสียเปรียบก็คือสูญเสียคนไปแล้วหลายคน สร้างความหวาดหวั่นขึ้นมาอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยง พื้นป่ารอบๆหมู่บ้านยังเป็นอุปสรรคอย่างยิ่งยวด แต่ในทางกลับกันมันเหมาะสมที่จะหลบซ่อนตัวของหญิงสาว เวลาผ่านไป การค้นหายังคงล้มเหลว ไม่มีใครพบเห็นร่องรอยใดๆของหญิงสาว พรานหารต้องเปลี่ยนแผนใหม่ เพื่อปกป้องหมู่บ้านเอาไว้ วางกำลังตามจุดสำคัญสำคัญ สามารถติดต่อสื่อสารกันได้สะดวก ความเป็นพรานของคนในหมู่บ้าน ถือว่าช่วยได้มากในสถานการณ์เวลานี้
มันจะยังอยู่หรอครับพี่หาน ลึกๆกูก็ยังเชื่อมั่นว่ามันยังอยู่ เพราะมันคงหมายจะเอาชีวิตทุกคนนั่นแหละ
พรานหารตอบตามที่รู้สึก
ถ้ามึงไม่ได้เห็นเหมือนที่กูเห็น มึงอาจจะไม่เชื่อก็ได้ ผมน่ะเชื่อพี่ มึงคงเห็นตอนที่กูหนีใช่ไหม ครับ ปกติพี่ไม่กลัวอะไรขนาดนั้น ใช่ นี่เป็นเรื่องที่น่าอายที่สุดในชีวิตของกู
พรานหารดีดก้นบุหรี่ลงพื้น แล้วขยี้ซ้ำด้วยเท้า ความรู้สึกที่มีต่อผู้หญิงคนนั้น ยิ่งกว่าความแค้น แต่มันคืออาการถูกยาม พรานหารก็เหมือนกับผู้ชายทั่วๆไป ถ้าถูกยามจากเพศเดียวกัน ก็เป็นเรื่องอีกเรื่องหนึ่ง แต่ตอนนี้ถูกยามจากเพศตรงข้าม ผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่ง ความรู้สึกจึงรุนแรงกว่าเดิมหลายเท่า เวลาผ่านไป ยังไม่มีเหตุการณ์ผิดปกติเกิดขึ้น สถานการณ์ตึงเครียดก็เริ่มผ่อนคลายลงไปบ้าง ความเป็นพรานของทุกคนในหมู่บ้านทำให้การเฝ้าระวังรักษาความปลอดภัยยังคงไม่ได้หย่อนยาน ทุกคนยังอยู่ในสถานการณ์เตรียมพร้อม ผ่านค่อนคืนล่วงเลยเข้าสู่ช่วงเวลาที่จะต้องต่อสู้กับอาการง่วง หมู่บ้านยังถูกปกคลุมด้วยอำนาจของผืนไพรรอบๆพื้นที่ สรรพเสียงของสัตว์ป่า เสียงของแมลงกลางคืน นกกลางคืน แม้กระทั่งสัตว์ใหญ่ก็ยังมีให้ได้ยิน ทั้งหมู่บ้านคุ้นชินกับบรรยากาศแบบนี้มายาวนาน เพียงแต่คืนนี้แตกต่างกว่าทุกคืนที่ผ่านมาอย่างสิ้นเชิง หลายครอบครัว ผู้คนที่เป็นคนในครอบครัว เหลือเพียงร่างที่ไร้วิญญาณ เพราะฉะนั้นไม่มีใครสามารถข่มตาหลบลงได้ง่ายๆ เวลาเดียวกัน ราตรี หญิงสาวที่กลุ่มผู้ชายในหมู่บ้านต้องการตัวกำลังก้าวยาวๆ เพื่อเคลื่อนตัวเข้าไปหาจุดที่หมายตาเอาไว้ ถึงเวลาแล้วที่จะต้องจัดการสะสางความแค้น เธอจะไม่เหลือใครเอาไว้เลย ทุกคนที่เคยกระทำต่อเธอจะต้องได้รับผลการกระทำนั้น ความทรงจำของเธอยังไม่กลับคืนมาทั้งหมด แต่ก็เริ่มจะมองเห็นเค้าลางที่เคยเกิดขึ้นมาแล้ว หญิงสาวผู้กลายเป็นพรานและกลายเป็นมือสังหารกำลังเคลื่อนตัวเข้าไปยังจุดแรก ตรงนั้นมีอยู่ด้วยกันสองคน เธอต้องเก็บให้เงียบที่สุด ทักษะที่เรียนรู้มาจากชายชราในป่าที่เธอเรียกว่าพ่อ การจะลงมือสังหารไม่ใช่เรื่องยากสำหรับเธอแม้แต่นิดเดียว ต่อให้มีแค่มือเปล่าก็ตาม ตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่จะต้องรอคอยอะไรอีกแล้ว หญิงสาวถึงตัวของพวกมันแล้ว ทั้งสองคนจะงักนิดหนึ่งคว้าปืน แต่มีดในมือของหญิงสาวถูกเสียบเข้าที่ต้นคอหนึ่งในสองจนมิดด้าม แล้วขยับมีดอีกเพียงนิดเดียว หลอดลมก็ขาดสะบั้น อีกคนหนึ่งเหมือนอยู่ในอาการตกตะลึงไปเพียงเสี้ยววินาที ระยะเวลาแค่นั้นอาจจะไม่ได้มากมายอะไร แต่มันเกินพอสำหรับหญิงสาว มีดเล่มเดิมปักเข้าหาบริเวณเดียวกันกับชายคนแรก มันคนนั้นสะดุ้งเฮือก แทบไม่เชื่อด้วยซ้ำว่าจะเกิดเหตุการณ์ลักษณะเดียวกันกับตนเอง แต่กว่าจะคิดได้ มีดเล่มนั้นก็ตัดหลอดลมขาดสะบั้นไปเรียบร้อย สองร่างล่องเมืองนรกไปในเวลาไล่เลี่ยกัน สีหน้าของหญิงสาวเรียบเฉยกับสิ่งที่ตัดสินใจกระทำ เธอกำลังเข้าหาเป้าหมายต่อไป มันควรจะเป็นงานง่ายๆ แต่ก็ไม่แน่เสมอไป เพิ่งจะผละออกมาจากศพนั้นไม่เท่าไหร่ ก็มีเสียงเอะอะดังตามหลังมา งานไม่ได้ง่ายเหมือนเดิมอีกต่อไป ทว่านั่นก็ไม่ใช่ปัญหาสำหรับเธอ แสงไฟฉายคาดหัวสาดวูบวาบอีกครั้ง มาจากกลุ่มผู้ชายที่เหลือนั่นเอง หลังจากนั้นไม่นาน พวกมันก็เริ่มมองเห็น แต่เรื่องแบบนี้รับรองได้เลยว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญ การที่พวกมันมองเห็น เพราะหญิงสาวต้องการให้เห็น เธอต้องการปิดฉากให้เร็วที่สุดเช่นเดียวกัน จะมีผู้ชายเพียงคนเดียวที่จะรอดชีวิต
มันอยู่นั่น
เสียงตะโกนตามมาด้วยเสียงคำรามของอาวุธปืนนานาชนิด
โดนแล้ว
เสียงปืนเงียบลงเมื่อมีคนเห็นว่ากระสุนโดนเข้าเป้าหมาย เพราะร่างของหญิงสาวเหมือนกับหัวทิ่มไถลไปกับพื้น แต่แล้ว มีเสียงปืนถูกลั่นไกอย่างบรรจง แต่ละนัดเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว และสามารถกำหนดเป้าหมายได้อย่างแม่นยำ ต้องเรียกว่าแม่นเหมือนผีจับยัด มันกลายเป็นสถานการณ์เลวร้ายขึ้นมาอีกครั้ง เพราะผู้ชายที่เหลือจากสิบกว่าคน เหลือแค่ สามถึงสี่ คน รวมพรานหาร กลุ่มคนที่เหลือกลับมารวมตัวกันอีกครั้ง
กูเตือนแล้วว่าฝีมือของมันน่ะไม่ธรรมดา
พรานหารเสียงเครียด คนที่เหลืออีกสามก็เครียดไม่แตกต่างกัน แต่ละคนยังเหลือกระสุนสำรองอีกเหลือเฟือ แต่กลับรู้สึกหวาดหวั่นเมื่อเห็นชะตากรรมของเพื่อนๆที่ดับดิ้นไปต่อหน้าต่อตา
เอายังไงดีล่ะพี่ ต้องฆ่ามันให้ได้ ไม่งั้นมันก็ฆ่าเรา
ไม่ผิดจากที่พรานหารพูดนั่นแหละ ต้องจัดการเธอให้ได้ ไม่อย่างนั้นก็จะกลายเป็นศพเสียเอง
เอาอย่างนี้กูจะล่อให้มันปรากฏตัวออกมา พวกมึงอย่ายิงสเปะสปะล่ะ มั่นใจแล้วค่อยลั่นไก
เอาจริงๆเหรอพี่
ไม่มีทางเลือกอีกแล้ว
พรานหารตัดสินใจเด็ดเดี่ยว
กูเชื่อมือพวกมึง แค่อย่าลนลานเท่านั้น ไม่มั่นใจเลยพี่ ต้องทำได้สิวะ เอาละกูจะออกไปแล้ว
การแสดงออกของพรานหารในครั้งนี้อย่างน้อยที่สุดก็เรียกศรัทธาให้กลับคืนมาในฐานะเป็นผู้นำที่มีอำนาจสั่งการ ถ้าไม่ตัดสินใจ คนที่เหลือก็แทบจะหมดศรัทธาในตัวของเขาไปอย่างสิ้นเชิง พรานหารจงใจก้าวออกไป
ออกมาเจอกันหน่อยสิโว้ย อีเลว มึงอยากจะฆ่ากูนักไม่ใช่หรือวะ
ระหว่างที่พรานหารพยายามแสดงตัวอยู่ในที่โล่งพร้อมประกาศท้าทายดังลั่น คนที่พรานหารต้องการตัวกลับเลือกที่จะเข้าหาชายสามคนที่เตรียมพร้อมที่จะลั่นไกล การเข้าหาเป้าหมายได้อย่างเงียบเชียบจนไม่มีใครตั้งหลักได้ นี่เป็นหนึ่งในทักษะที่เธอเรียนรู้ตลอดระยะเวลาสี่ปีที่ผ่านมา เธอเลือกจัดการอย่างเงียบๆ ชายทั้งสามคนเองก็คาดไม่ถึงเหมือนกันว่าจะต้องเจอการจู่โจม กว่าจะรู้ตัวหญิงสาวถึงเป้าหมายพร้อมกับมีด เสือกปลายแหลมคมเข้าจุดสำคัญของแต่ละคน ความโชคดีของเธอก็คือสามคนดังกล่าวปักหลักอยู่ใกล้กัน เพราะฉะนั้นการสังหารหมู่ก็สามารถเกิดขึ้นได้ภายในพริบตา แทบไม่มีเสียงร้อง มีเพียงแค่กลิ่นคาวเลือดที่พุ่งออกมาจากการคว้านด้ามมีดอย่างช่ำชอง สามร่างล้มลง ปืนที่เตรียมพร้อมก็ไม่ได้มีความหมายอะไรอีก
ออกมาสักทีสิโว้ย อีสัตว์นรก
พรานหารก็ยังไม่รู้ว่าสามคนสุดท้ายได้ล่องเมืองนรกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จนกระทั่งร่างของหญิงสาวได้ก้าวออกไปตามคำเรียกร้อง หมายถึงหนูใช่ไหมคะ เสียงดังกล่าวทำเอาพรานหารหันควับอยู่ในระยะเผชิญหน้ากับหญิงสาวเรียบร้อย พรานหารยังมีปืนพกในมือ แค่คิดจะใช้เท่านั้น ปืนหลุดร่วงลงจากมือไปอย่างง่ายดาย พรานหารหน้าเสียเริ่มรู้สึกชะตากรรมของตัวเอง ผู้หญิงตรงหน้าไม่ใช่ผู้หญิงเสียแล้วในความรู้สึกของพรานหาร เธอน่ากลัวกว่านั้น ถ้าไม่สู้ตอนนี้ก็หมดโอกาสแล้วล่ะ พรานหารกระตุกมีดเดินป่าออกมาจากเอว พุ่งเข้าหาหญิงสาวด้วยอาการของคนสติแตก
กูจะฆ่ามึง
การต่อสู้ของพรานหารไม่ได้มีอะไรเลย หญิงสาวไม่ได้ถอยฉากออกห่างเลย เธอยังอยู่ในระยะประชิด และสายตาของเธอคล้ายกับสามารถมองเห็นทุกจังหวะการเคลื่อนไหวของพรานหาร เห็นชัดว่าแม้กระทั่งการจ้วงแทงยังพลาดยังไม่น่าให้อภัยตัวเอง ยิ่งพลาดพรานหารก็ยิ่งสติแตก ในทางกลับกัน หญิงสาวสามารถจัดการพรานหารให้ลงไปคลุกฝุ่นอย่างง่ายดาย
ทำไม ทำไมมึงไม่ฆ่ากูซะละวะ
พรานหารแค่นเสียงออกมา พี่ยังตายไม่ได้หรอกนะ เป็นคำตอบที่สุดแสนจะสุภาพเรียบร้อยอย่างที่สุดของหญิงสาว เสี่ยตีถูกปลุกด้วยเสียงมือถือก่อนวันใหม่มาเยือนด้วยซ้ำ มองเบอร์ที่ยิ่งประหลาดใจ เพราะเป็นเบอร์ของพรานหารที่ประหลาดใจก็เพราะว่าเวลานี้ยังไม่ได้มีภารกิจสำคัญอะไรจะมอบให้พรานหารทำ หรือคนพวกนั้นต้องการเงิน แต่เขาก็เพิ่งมอบก้อนใหญ่ให้ไป แบ่งกันเมื่อเร็วๆมานี้เอง เกิดขึ้นหลังจากเสร็จงานครั้งล่าสุด เสี่ยตีเป็นชื่อเล่น เขามีชื่อจริงเป็นอย่างอื่น ร่ำรวยมาเพราะธุรกิจเทา ค่อนไปทางดำสนิท มีผู้ให้การหนุนหลังระดับบิ๊กจำนวนมาก ไม่มีใครอยากจะมีปัญหากับเสี่ยตี
ว่ายังไงวะไอ้หานมาแต่เช้ามืดเลย เสี่ยครับผมมีเรื่องเดือดร้อนหมายถึงเงินใช่ไหมวะ เออไม่ใช่หรอกครับเดือดร้อนกว่านั้นอีกมึงทำอะไรผิดพลาดหรือเปล่าหรอวะเนี่ยกูบอกแล้วว่างานทุกอย่างที่ส่งต่อให้กับมึงห้ามทิ้งร่องรอยอะไรเอาไว้ไม่งั้นกูไม่เอามึงไว้เหมือนกันผมเข้าใจครับแต่ครั้งนี้เสี่ยจะต้องฟังผมนั้นมึงว่ามากูกำลังฟังอยู่เสี่ยเสี่ยจำเรื่องเมื่อสี่ปีที่แล้วได้ไหมครับ เรื่องอะไรกันล่ะวะมีตั้งเยอะแยะที่กูทำไป เกี่ยวกับผู้หญิงคนหนึ่งผมไม่รู้จักชื่อแต่ผมแค่ไปรับมาจากมือของเสี่ยเพื่อเอาไปกำจัดทิ้งผู้หญิงสวยๆนั่นนะครับ
เสี่ยตีแทบไม่ต้องเสียเวลาคิด เพราะลักษณะแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยครั้งนัก
หมายถึงราตรีเธอชื่อราตรีเหรอครับ ใช่ราตรีทรัพย์ทวีคูณ
เสี่ยตีหลุดข้อมูล
ตอนนี้เธอกลายเป็นบุคคลสาบสูญไปเรียบร้อยพ่อแม่ของเธอก็เพิ่งทยอยตายตามกันไปเพราะตอมใจบ้านนี้ไม่เหลือใครเลยว่าแต่มึงถามเรื่องนี้ทำไมกันละวะกูให้มึงไปกำจัดไม่เหลือซากแล้วไม่ใช่หรือไง เรื่องนี้เล่าแล้วยาวนะครับเสี่ยออกมาเจอผมได้ไหมล่ะครับที่ไหน ที่ที่เสี่ยเคยนัดเจอผมเมื่อสี่ปีที่แล้วนี่น่าจะเป็นเรื่องพิเศษใช่ไหมวะมาเจอกูได้ไหมเล่าไม่ดีกว่านะครับขอเป็นสถานที่เดิมเฮ้ยก็ได้ตอนไหน ผมกำลังเดินทางครับเสี่ยอาจจะช่วงบ่าย
พรานหารตัดสายไปแล้ว เสี่ยตีพับร่างลุกนั่ง นิ้วหน้าคิด คนอย่างเขาผ่านอะไรเลวร้ายมาตั้งเยอะแยะ ถูกทรยศหักหลังมาก็มาก เขาไม่เคยไว้ใจใครเลย นอกเสียจากปืนพกคู่กาย เสี่ยตีใช้เงินแก้ไขปัญหาตลอดมา สำหรับเขาไม่มีเรื่องเลวหรือเรื่องดี มีเพียงแค่ไหวพริบในการแก้ปัญหาเท่านั้น เรื่องเมื่อสี่ปีที่แล้วก็เป็นเพียงหนึ่งในเหตุการณ์ที่ผ่านเข้ามาในชีวิต ความคึกคะนองของตัวเอง ไม่คิดเหมือนกันว่าจะบานปลาย แต่เขาก็แก้ปัญหาไปเรียบร้อยแล้ว จู่ๆทำไมพรานหารมาพูดถึงเรื่องนี้ นี่คือคำถามที่ผุดขึ้นมาในหัวของเสี่ยตี เสี่ยตีหยิบมือถือออกมาโทรอีกครั้ง คราวนี้เรียกระดับมือพระการที่ใช้งานประจำเข้ามาพบ เสี่ยตียังอยู่ในชุดนอนด้วยซ้ำ ออกไปนั่งจิบกาแฟรอที่ห้องโถง ไม่เกินครึ่งชั่วโมงต่อมา ไอ้เจดมือพระการวัยประมาณสี่สิบปี ผู้ผ่านการสมรภูมิหลากหลาย จนได้รับความไว้วางใจ
เสี่ยมีอะไรให้ผมรับใช้หรือครับ
ไอ้เจดถาม
มีเรื่องอยากให้ไปจัดการให้หน่อย เชิญสั่งมาได้เลยครับเสี่ย รู้จักพรานหารดีใช่ไหมวะ
เสี่ยตีมองหน้ามือปืนคนสนิท
จำได้สิครับ เป็นคนที่เสียไว้ใจคนหนึ่ง ใช่ แต่นั่นคือที่ผ่านมา เมื่อเช้าเนี่ยมันเพิ่งโทรมาหากู บอกว่าอยากเจอกูที่เดิม มันหมายถึงสถานที่เคยส่งมอบผู้หญิงคนหนึ่ง ให้มันไปกำจัดทิ้ง มึงจำได้อยู่แล้ว เพราะมึงก็ได้เชยชมมัน ครับเสี่ย ยังอดเสียดายไม่ได้เลย ว่าแต่ทำไมพรานหารพูดถึงเรื่องนี้ขึ้นมาล่ะครับ นี่แหละที่กูสงสัย มึงไปหามัน ถ้าเห็นไม่เข้าท่า ก็จัดการตามหน้างานได้เลย ครับเสี่ย
ความหมายของเสี่ยตีจะเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้ แม้กระทั่งพรานหาญที่เคยทำงานร่วมกันมาหลายต่อหลายครั้ง ก็อาจจะถูกกำจัดทิ้งได้ตลอดเวลา ไอ้เจ็ดขับรถมายังจุดนัดพบ เวลานี้มีการสร้างศาลาที่พักริมทาง แตกต่างไปจากเมื่อสี่ปีที่แล้ว มีความเปลี่ยนแปลงของพื้นที่รอบๆไม่มากนัก แม้ว่าจะเต็มไปด้วยความสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ พรานหาญถึงได้นัดเจอกับเสี่ยตี นี่ย่อมไม่ใช่เรื่องปกติ แต่ด้วยความเป็นมือปืนที่เพียงแค่ทำตามคำสั่งของเจ้านายเพียงอย่างเดียว ไอ้เจดก็สลัดความคิดวุ่นวายทิ้งไป ไม่ได้เก็บเอามาคิดให้เสียเวลา ตอนนี้ก็แค่รอว่าเมื่อไหร่พรานหาญจะเดินทางถึงเท่านั้นเอง ความยิ่งใหญ่ของเสี่ยตีทำให้ไอ้เจดไม่ได้รู้สึกเป็นกังวล ถ้าหากจะต้องลงมืออะไรสักอย่างกับใครสักคน กับพรานหาญแม้จะเป็นคนรู้จักกันมาแต่ก่อน แต่ก็ไม่ถึงขั้นคุ้นเคยแต่อย่างใด รู้เพียงแค่ว่าพรานหาญก็เป็นคนสำคัญของเสี่ยตีคนหนึ่ง มีลูกน้องที่เป็นมือดีหลายคน คนเหล่านั้นช่ำชองในพื้นที่ป่า เคยทำงานให้กับเจ้านายในภารกิจแตกต่างจากมัน แต่ถ้าหากจะต้องห้ำหั่นกัน ไอ้เจ็ดก็ลงมืออย่างไม่ลังเล การรอคอยสิ้นสุดลง เมื่อมีมอเตอร์ไซคันหนึ่งขี่เข้ามาจอด ปรากฏว่าเป็นพรานหาญนั่นเอง แต่พรานหาญไม่ได้มาตามลำพัง มีหญิงสาวคนหนึ่งซ้อนท้ายมาด้วย พรานหาญจอดรถตั้งสแตนเอียงเอาไว้ ก่อนจะก้าวไปที่รถยนต์ เวลานี้ไอ้เจดยังอยู่ในรถ ไอ้เจดกดกระจกลงยื่นหน้าออกมา พรานหาญมองหน้าไอ้เจด ชั่งใจอยู่ว่าควรจะทำอย่างไร จึงจะได้รับความช่วยเหลือจากไอ้เจด แต่สุดท้ายพรานหารกลับไม่กล้าเสียเอง เพราะรู้ดีว่าฝีมือของหญิงสาวที่ซ้อนท้ายมาด้วยนั้นเป็นอย่างไร
เสียล่ะ
พรานหารถาม
ไม่ได้มา เสียส่งผมมาแทน
ไอ้เจดตอบแล้วย้อนถาม
มีอะไรก็บอกมา มีคนอยากเจอเสีย ใคร เธอ งั้นให้เธอไปกับผมก็ได้
ไอ้เจดว่า พรานหารหันไปทางด้านหลัง แต่เธอไม่ได้อยู่ตรงนั้นแล้ว ครั้นพรานหารหันกลับมามองไอ้เจด ม่านตาของพรานหารก็ถึงกับเบิกกว้างขึ้นมาอีกครั้ง เพราะหญิงสาวยืนอยู่อีกฝั่ง ปืนจ่ออยู่ที่ประตู แม้แต่ไอ้เจดก็ตกตะลึงเหมือนกัน ที่ถูกประชิดตัวได้ค่อนข้างเร็วเหลือเชื่อแบบนี้
คิดจะทำอะไรเนี่ยไอ้หาน ผมไม่เกี่ยวนะครับ ผมแค่
พรานหารพยายามแก้ตัว กระสุนปืนนัดนั้นทำเอาพรานหารมีอาการช็อกไปอีกรอบหนึ่ง กระสุนทะลวงกระจกข้างเข้าหาศีรษะของไอ้เจด แค่นัดเดียวจริงๆ ร่างของมือปืนพระกาฬคนสนิทของเสี่ยตีก็ฟุบแน่นิ่ง ไม่มีโอกาสกระทั่งจะหยิบปืนออกมาปกป้องตัวเองด้วยซ้ำ เธอมาเพื่อฆ่า ประพันธ์โดย คนแซ่หว่อง บทที่สอง